ทำไมบางคนถึงเป็นมะเร็งและบางคนถึงไม่เป็นมะเร็ง มาฟังกันค่ะ เนื่องจากในร่างกายของคนเรามีโอกาสเกิดเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์กลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาเลยนะ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นมะเร็งเพราะว่าร่างกายของเรามีระบบป้องกันหลายชั้น และทำไมบางคนถึงกลายเป็นมะเร็งล่ะ เรามาฟังภาพรวมง่ายๆกันนะคะ อันดับแรก เซลล์กลายพันธุ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะร่างกายของเรามีการแบ่งตัวของเซลล์ทุกวัน บางครั้งก็เกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ เช่น ถูกทำลายจากสารเคมี เช่นควันบุหรี่ หรือเจอแสง ยู วี จากแสงแดด หรือหากมีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น ชอบกินอาหารปิ้งย่าง อาหารที่ไม่เกรียม กินบ่อยๆนะคะ ข้อ สอง ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะช่วยจัดการนะคะ ปกติแล้วร่างกายเราจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยตรวจจับและกำจัดเซลล์แปลกปลอมอยู่ ถ้าระบบนี้ทำงานดี เซลล์กลายพันธุ์ก็จะถูกทำลายก่อนที่จะกลายเป็นเนื้อร้ายนะ ข้อ สาม บางคนมีพันธุกรรมเสี่ยง บางคนมียีนที่บกพร่องหรือถ่ายทอดมาจากครอบครัว ทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าคนอื่นนะ ข้อ สี่ พฤติกรรมและสิ่งแวดล้อม คนที่ชอบสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ออกกำลังกาย อ้วนลงพุง เครียดสะสม สิ่งเหล่านี้ล้วนเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เซลล์ผิดปกติพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้ง่ายขึ้นค่ะ สรุปก็คือเซลล์มะเร็งเกิดได้กับทุกคนนะ แต่จะพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคน พันธุกรรม และก็พฤติกรรมชีวิตประจำวันของเรา การดูแลตัวเองให้ดี ลดความเสี่ยง และตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญในการป้องกันมะเร็งนะ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นอะไรหรืออยากปรึกษาปัญหาสุขภาพก็สามารถทักมาปรึกษาได้เลยต่อไปมากๆเลยค่ะ